ทั้งหมดนี้คือการยืนยันของพรรคเพื่อไทย สิทธิ์ในการที่จะเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลมาพร้อมกับหน้าที่และความรับผิดชอบ และนี่คือความรับผิดชอบในเชิงนโยบายของพรรคเพื่อไทย เราเดินหน้า ดิจิทัลวอลเล็ต เต็มรูปแบบ
พรรคเพื่อไทยออกมาประกาศเดินหน้าแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาททันที กระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่ โดยยึดเงื่อนไขและหลักเกณฑ์เดิม นั่นก็คือการใช้จ่ายรัศมี 4 กิโลเมตร แต่หากพื้นที่ภูมิประเทศไม่เอื้ออำนวยก็จะขยายรัศมีออกไป ระยะเวลาในการใช้จ่ายกำหนดไว้ระยะเวลาเดิมให้ใช้จ่ายภายใน 6 เดือนครับ
พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลอย่างเป็นทางการ สิทธิ์ในการจัดตั้งรัฐบาลนั้นมาพร้อมกับหน้าที่และความรับผิดชอบ และความรับผิดชอบที่สำคัญนั้นคือความรับผิดชอบในเชิงนโยบายที่ได้ให้กับประชาชนไว้ตอนหาเสียง และหน้าที่ที่สำคัญคือหน้าที่ในการที่เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล ในการที่รัฐบาลเพื่อไทยจะต้องดูแลทางด้านเศรษฐกิจดูแลทางด้านสภาวะความเป็นอยู่ของประชาชนขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ รวมถึงความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชน สิทธิ์และหน้าที่ความรับผิดชอบอันนี้ทำให้วันนี้ครับพรรคเพื่อไทยอยากจะประกาศอย่างเป็นทางการ ในการเดินหน้านโยบาย ดิจิทัลวอลเล็ต ของพรรคเพื่อไทย ประชาชนทุกคนครับ 16 ปีขึ้นไปจะได้รับเงินดิจิทัลจำนวน 10,000 บาท ผ่าน ดิจิทัลวอลเล็ต ที่ถูกสร้างขึ้นโดยรัฐบาลเพื่อไทย ระบบการชำระเงินในรูปแบบใหม่นี้เป็นระบบบล็อกเชนที่จะส่งผลเอื้อต่อระบบการชำระเงินในรูปแบบใหม่และเป็นการเปิดประเทศสู่สังคมยุคดิจิทัล เงื่อนไขในการที่ได้รับเงินดิจิทัลนั้นมีอยู่แค่ 2 ข้อง่ายๆครับ นั่นคือต้องใช้ในรัศมี 4 กิโลเมตร ซึ่งสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามภูมิประเทศ นั่นหมายถึงว่าถ้าท่านอยู่บนภูเขาหรือท่านอยู่บนชนบทที่ไม่มีร้านค้าอยู่ในรัศมี 4 กิโลเมตร ตรงนี้สามารถปรับเปลี่ยนได้เพื่อให้ท่านสามารถได้ใช้เงินดิจิทัลนั้นได้อย่างสมบูรณ์แบบและมีประสิทธิภาพสูงสุด เงินดิจิทัลนี้จะถูกใช้ภายใน 6 เดือนครับ เพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่อย่างรวดเร็วทันทีและเหมาะสมกับสภาวะการของประเทศ มีคำถามเพิ่มเติมครับเกี่ยวกับประชาชนที่ไม่มีมือถือหรือเข้าไม่ถึงแอปพลิเคชันใหม่นี้จะมีปัญหาไหมคำตอบคือไม่มีครับ ท่านสามารถใช้เพียงบัตรประชาชนใบเดียวกับโค้ดส่วนตัวของท่านสามารถใช้จ่ายได้ไม่มีปัญหา มีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของเงินเฟ้อ ผมเรียนยืนยันกับพี่น้องประชาชนอย่างนี้ครับว่าทีมเศรษฐกิจของพรรคเพื่อไทย ได้ทำการบ้านและได้ทำการความคิดเห็นและได้ทำการคำนวณเรื่องผลกระทบต่อเงินเฟ้ออย่างละเอียดถี่ถ้วน ในสภาวะปัจจุบันที่เงินเฟ้อมีความคลี่คลายลงและ เงินเฟ้อที่เกิดขึ้นนั้นไม่ได้เกิดจากเงินเฟ้อภาคอุปสงค์เพราะฉะนั้น เงินในระบบ ดิจิทัล วอลเล็ต นี้ไม่ก่อให้เกิดเงินเฟ้ออย่างมีนัยสำคัญ อีกความกังวลหนึ่งครับเกี่ยวกับความมั่นคงทางการคลัง ผมก็เรียนยืนยันอีกเช่นเดียวกันครับว่าทีมเศรษฐกิจของพรรคเพื่อไทยได้มีการวิเคราะห์ถึงผลกระทบทั้งในเชิงบวกและในเชิงลบ ของการใช้จ่ายเงินใน ดิจิทัล วอลเล็ต ที่จะมีผลต่อการกระตุ้นเศรษฐกิจมหาศาลนี้ไม่มีผลกระทบต่อความมั่นคงทางการคลังของประเทศ นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะเรียนยืนยัน ทุกท่านครับนโยบาย ดิจิทัล วอลเล็ต นั้น นอกจากจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่เป็นการชุบชีวิตเศรษฐกิจครั้งใหญ่ให้กับประเทศแล้ว ยังเป็นการสร้างระบบการชำระเงินในระบบบล็อกเชนให้กับประเทศซึ่งเป็นระบบการชำระเงินที่จะรองรับเงินในโลกยุคใหม่ที่จะเข้ามาและเราจะเป็นประเทศแรกๆในโลกครับที่มีระบบการชำระเงินในรูปแบบนี้ ทุกท่านครับ ดิจิทัล วอลเล็ต นอกเหนือจากการที่จะเป็นการเปิดเศรษฐกิจดิจิทัลแล้วเรายังมีอีกหนึ่งนโยบายครับที่เราจะทำควบคู่กันไปนั่นคือเรื่องของตลาดทุนคู่ขนาน ในเรื่องของการที่จะเปิดตลาดทุนสำหรับตลาด digital asset และจะมีการตั้งกลต.ดิจิทัลขึ้นมาเพื่อที่จะดูแลในเรื่องของตลาดสินทรัพย์ดิจิทัล ทุกท่านครับทั้งหมดนี้คือการยืนยันของพรรคเพื่อไทย สิทธิ์ในการที่จะเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลมาพร้อมกับหน้าที่และความรับผิดชอบและนี่คือความรับผิดชอบในเชิงนโยบายของพรรคเพื่อไทยเราเดินหน้า ดิจิทัล วอลเล็ต เต็มรูปแบบ